จริงๆท่านท่านบุคคลสำคัญสินใจได้อิ่มยิ้มแย้มแจ่มยิ้มน้ำใจไม่ตรีบารมีของหลวงปู่หวย ปู่หวยปู่หวยข้าเรียนละป่วยเนื้อใจได้บุญเนื้อลาบุญคุณพระนอบน้อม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 ข้าพร้อมนมัสการป่าสร้างไหว้พระธาตุเจ้าเดือนสำเฮาบุญของสุเกปะแค่นี้ป่วยเล่าสืบไป สืบไปก็สืบไปสืบไปสืบไปไม่ไกลต่างชุมชน นิยมผ้ามีผ้าไหม นิยมในผ้ามีผ้าไหมเมืองหลวงนั่นไงผ้าไหมงามงามของฝากถูกใจทุกยามของฝากถูกใจทุกยามขแมสยามสมคำลำลือด้วยคุณคืนคนใจดีห้วยทับทันน้องพี่คนใจงามสมบูรณ์ทั้งหน้าทั้ง
นามของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลไก่ย่างโลกและของดีห้วยทับทันประจำปีพอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลซอฟต์พาวเวอร์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยและเสริมสร้างมูลค่าเพิ่มของเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ท่าน นายกเทศมนตรี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งเลยนะครับสร้างสรรค์ของจังหวัดศรีสะเกษในครั้งนี้ ผมขอชื่นชมและยินดีกับพี่น้องชาวอำเภอห้วยทับทันหนึ่งอำเภอหนึ่งเทศกาลสร้างสรรค์เนี่ย ปีนี้เป็นปีแรกครับที่ทางจังหวัดศรีสะเกษได้ จัดสรรงบประมาณไปให้ทุกอำเภอ และแต่ละอำเภอที่จังหวัดศรีสะเกษทำเนี่ยมี อย่างหนึ่งที่เหมือนกัน คือความร่วมไม้ร่วมมือกันของ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ท่านผู้ว่านะครับถือมีดแล้วนะครับเราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะครับเมื่อนับหนึ่งถึงสามเสร็จนะครับ ท่านผู้ว่าก็จะลงมีดสับไก่เลยนะครับนับพร้อมกันนะครับสาม
ห้าเอาสามเลยเหรอ
สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือนะครับ
ชัวร์ มือดังๆค่ะ
ดังๆนะครับต้อนรับเทศกาลไก่ย่างโลกนะครับของดีอำเภอห้วยทับทันนะครับหนึ่งอำเภอหนึ่งเทศกาลสร้างสรรค์นะครับหรือว่าอำเภอห้วยทับทันนะครับก็ตอนนี้ท่านผู้ว่าได้สับไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังวางไก่ย่างนะครับลงภาชนะในจานนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับท่านก็จะ ลอง นะครับลิ้มรสไก่ย่างนะครับว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหนเมืองหลวงและมิสเตอร์อาโนไลซิ่งนะครับจากประเทศเยอรมนีนะครับพร้อมกับคุณประมวลอินแก้วนะครับหมู่ห้าบ้านจังเอิญนะครับตอนนี้ท่านกำลัง
เชิญเชิญที่หนูก็ได้ค่ะ
สาธิตการชิมนะครับไก่ย่างของเรานะครับขอเสียงปรบมือให้กำลังใจเขยฝรั่งหน่อยครับ ถือว่าเป็นภาพที่สวยสดงดงามนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ หลังจากที่ท่านประธานได้ลิ้มรสไก่ย่างเสร็จแล้ว ท่านจะได้มานั่งรับชมนะครับการแสดงนะครับ
ก็ทุกขบวนนะคะสวยงาม ทั้งหมดทุกขบวนนะคะแต่ที่สุดก็ต้องมีที่สุดนะคะ
ก็ให้ตากล้องทุกท่านขึ้นบนเวทีนะครับเราจะถ่ายภาพมุมสูงนะครับเดินยืนด้านหน้าเวทีนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวมอบมอบของรางวัลไอ้มอบของชำร่วยก่อนนะคะสักครู่นะคะ
เราจะ ครับผมนะครับ ช่วงนี้นะครับทยอย
เชิญหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านด้วยนะคะเชิญนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะรอหัวหน้าส่วนราชการก่อนนะคะท่านถึงนางแบบนายแบบนะคะ
ครับผม
ทุกท่านที่มาแล้วรายงานตัวด้านหลังด้วยนะคะ เชิญด้านหลังด้วยนะคะกิติมศักดิ์แล้วก็ต้องการรางวัลนะคะ อ่าก็จะมี นางอ่านางนางแบบนายแบบนะคะอ่าสอง รูปแบบเอาลงเลยค่ะตอนนี้ ก็เดี๋ยวสักครู่นะคะเราเตรียมสถานที่ก่อนนะคะยายเปียงมาหาป่วยข้างเวทีด้วยนะคะ
ไก่อยู่ไหนล่ะไก่
ครูอ๋อยจะโมโหว่าเอากุญแจไว้ไหน
แต่ก่อนปั่นจักรยานอยู่นี่เรามาขายมาขายมาขายไก่อยู่พี่ นี่ไก่จริงๆมันนอนแล้วครับ
เอาลงเลยค่ะ
ลูกสิ
สุดยอดครับสุดยอด
ขวัญเอ๋ยขวัญมา ปกปักรักษามาอยู่กับเนื้อกับตัวรำฟ้อนตอนขวัญบ้านขวัญ บายสีเมืองรุ่งเรืองเมืองศรีสะเกษ เขตดงลำดวน